สวัสดีครับ พบกับผมบัสบอดี้เจมนะครับ และนี่คือเกม Unholy Neighborhood หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ ก็มีเหตุการณ์มากมายในเมืองนี้นะครับ เกิดพายุสีแดงประหลาด แล้วก็ มีสัตว์ประหลาดนะครับ มากมาย แล้วพี่หนวดคนนี้คือใครเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ มีสัตว์ประหลาด เหมือนจับตัวคนไปนะ โอเค คล้ายๆ The Mist ในหนังก็นานแล้วล่ะนะ ในวันเดียวกัน ในตึกใกล้ๆแถวนั้นนะ ผมก็แปลมั่วๆนะ ไม่ได้เก่งอังกฤษ คือประเด็นคือผมเล่นเกมนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ตัว เต็ม
Betty's taking some time to get home. I hope nothing bad happened.
เบ็ตตี้หายตัว ไป ฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น อะไรทำนองนั้นอ่ะ ฉันพยายามโทรหาเธอ มันเกิดพายุแย่มากเลย แล้วก็เธอเปลี่ยนเบอร์อะไรประมาณนี้ ฉันต้องหาเบอร์เธอ โอเค ในเกมเขาก็จะสอนนะครับ นิดนึง แล้วก็มันเป็นเหมือนเกมยังไม่เต็มเท่าไหร่นะ แล้วผมก็เล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วผมลองอัดดูมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยลองมาอัดใหม่อีกรอบนะ เพื่อที่เราจะได้มาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เผื่อคนที่จะหาปริศนาจากเกมนี้ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ตอนผมเล่นแรกๆ อ่ะ เรามาลองกันครับ ลองใหม่อีกรอบ โอเค ไปดูที่บอร์ดนะ ตามลูกศรไป แล้วก็เอาเบ็ตตี้มา โอเค เรามีเบอร์เมียเรานะครับ เบ็ตตี้คือภรรยาเรา โอเค แล้วก็ลองมาดูโทรศัพท์นะ แล้วก็ใส่เบอร์ไป 842121 โอเค ไป แล้วก็โทร เธอไม่รับสายเลยอ่ะ เราต้องไปหาเพจของเธอครับ เพจเจอร์นะ โอ้ สมัยนั้นเหมือนยังใช้เพจเจอร์อยู่เลย เธอหายไปในพายุอะ อากาศไม่ดีนะ มีพายุสีแดงประหลาดๆนะครับ โอเค เดี๋ยว อ้าว ไฟดับ โอ้แมน ไม่เอาหน้า แล้วฉันต้องหาเหมือนพลังงานนะ แล้วก็ฉันชัวร์ว่าปลั๊กมันจะอยู่แถวเนี้ยนะ โอเค โอเค เราได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ เราก็ไปหยิบไฟฉายมา คอมไบด้วยกันครับ โอเค เราได้ไฟฉายแล้วนะ เหมือนเราจะต้องไปดูตามลูกศรนะ แล้วก็ฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ต้องใช้ไฟ โอเค เรากดไฟฉายก่อน แล้วก็กดตรงนี้ส่องนะครับ อันนี้เพจเจอร์ ประมาณว่าเพจเจอร์เนี่ย คือเป็น guideline ให้เรานะ ว่าเวลาเราผ่านไปไหนไม่ได้ เขาจะบอกนะครับ แต่ผมเล่นไปแล้วรอบนึง ผมก็เลยไม่ต้องใช้ก็ได้นะ โอเค โอเค ซ่อมฟิวส์เสร็จ โอเค เรียบร้อย plug in ไฟกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือคอม ต้องหาสายเคเบิลเพื่อที่จะมาต่อกับคอมนี่ โอเค มีอะไรให้ดูมากมายนะครับ เรามีมีดแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ขอเดินดูทั่วๆก่อน ประตูไม่มีลูกบิดอะไรประมาณนั้นปะ อันนี้ก็รูป รถ นี่เตียงของเราก็ไม่น่าจำเป็นต้องทำอะไรนะ อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ ประมาณนั้น โอเค เราค่อยๆไล่ไปนะครับ โอเค อันนี้ เหมือนเป็นเกมคอนโซลสักอย่างหนึ่งเราต้องใช้เครื่องนี้แหละนะครับ มันมีปริศนาอยู่ เหมือนเราจะต้องใส่ถ่านลงไปหรือเปล่า โอเค เรามีแบตเตอรี่นะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อย แล้วก็ โอเค สลับขั้วตรงนี้ ถูกอันนึงแล้วครับ เขียว โอเค ผมลองดูก่อนนะ เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ โอเค เหมือนเราจะทำได้นะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เหลืออะไรบ้าง เสียบ แจ็คเข้าไปหรือเปล่า เหมือนเราน่าจะยังขาดอะไรสักอย่างไปนะครับ เพื่อที่จะมาต่อกับอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอดูทั่วๆก่อน มีดเอาไปใช้กับอะไรได้ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ลืมๆนะ ขนาดเล่นไปรอบเดียวก็ยัง ยากเลยนะครับ ฉันไม่มีไอเดียที่จะออกไปตอนนี้ <laughs> เหมือนเราจะมี เบอร์เพื่อนบ้านเหรอ เหมือนเราจะต้องโทรหาแอนดี้นะ หรือใครสักอย่างเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เบอร์เพื่อนบ้าน 932744 โอเค เราโทรไปหาเขา
Hi, it's Andy.
นี่ครับ ผมเจอแอนดี้แล้ว ไอแอนดี้ เบ็ตตี้ ทิ้งโน้ตฉันไว้อะ เขาบอกว่านายมีแพ็กเกจหรือกล่องอะไรหรือเปล่า เหมือนสั่งของไว้นะ ก็เขาก็คุยกันนะว่าเนี่ยเขาต้องการของนะ ปีเตอร์เราชื่อปีเตอร์นะครับเรา โอเคเราก็เร่งแอนดี้มา
Sure, man. Why are you so antsy? I'll be right there.
เนี่ยมาแล้วครับแอนดี้ โอเคเอามา thank you แอนดี้ แล้วมึงไม่โดนพายุไปกับเขาเหรอ <laughs> แอนดี้ โอเค ทีนี้เราได้กล่องมาแล้ว โอเคเราได้แพ็กเกจ เรากรีดมาเราได้อ๋อ door handle ครับ คือที่บิดลูกบิดประตูนะ โอเคเราเอามาใช้กับตรงนี้นะ โอเคแล้วเราก็ออกไป แล้วก็ เหมือนเราจะได้กระถางรดน้ำต้นไม้มา อันนี้อะไรอะ่ะ เหมือนคอมพิวเตอร์เคเบิลนะอันนี้มีอะไรหรือเปล่า มันล็อกนะครับก็ทีนี้เราก็ต้องเดินเข้าไปดูสักหน่อย ถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้คือ เหมือนเราจะต้องรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ แล้วเราก็ อ๋อเราได้กุญแจมาแล้วนะครับออกไปอีกรอบ กุญแจน่าจะไขตรงนี้ได้แน่นอน เราลองใช้ดูนะครับ อ๋อเราได้เหมือนจอยเกมนะแล้วก็ ตลับอะไรสักอย่าง เกมการ์ดนะ กลับเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ เหมือนสายเคเบิลคอมพิวเตอร์นี่เราน่าจะต้องไปติดกับคอมพิวเตอร์นะ โอเค เนี่ยครับ โอเค combine เรียบร้อยเราเสียบไปแล้วทีนี้เราก็ เข้าไปดูได้ไหม มันต้องใช้รหัสนะครับเราก็ยังไม่รู้ซะด้วย ทีนี้เราก็ต้องกลับไปที่เกมก่อนอ่ะ โอ้ไม่ใช่เกมเราอยู่ตรงไหนวะไม่ใช่อันนี้ น่าจะอันนี้เนาะ โอเคเรากลับมาที่นี่นะครับเหมือนเราจะต้องใส่ เข้าไปนะตรงไหนสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้ป่ะ ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> โอเค เราอาจจะต้องต่อกับทีวีหรือเปล่า โอเคครับรอสักครู่นะ อ๋อ เหมือนจะไม่ใช่นะครับเดี๋ยว แล้วเกมของเราอยู่ไหนเอ่ย ต่อจอยได้ไหมไม่ได้ หรือเราต้องทำอะไรกับตรงนี้ก่อนอ๋อเราต้องเสียบเข้าไปอีกโอ้ผมก็โง่ใช่ <laughs> โอเคให้พัดลมมันหมุนนะครับทีนี้เราก็เปิดวัตต์มันหรือเปล่า ให้สีเขียวขึ้นไปให้สุด มีตรงไหนที่เราต้องไอ้นี่ไหมเอ่ย ผมก็ลองกดมั่วๆนะ พัดลมอาจจะยังไม่แรงพอคิดว่านะ แล้วก็ผมขอลองหน่อยนะครับ ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะอ่ะ โอเคใจเย็นนะครับผมขอใช้สมาธิสักหน่อยนะ เมื่อกี้เราได้อะไรมาเกมใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวข่าว เราพลาดตรงอะไรตรงไหนไปหรือเปล่า โอเคเปิดคอม โอเคเราเปิดได้แล้วนะทีนี้เรายังไม่มีรหัส โอเค ผมคิดว่าเราต้องกดตรงไหนสักอย่างนะอ๋อดันขึ้นมา <laughs> เรายังเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้เราก็ <laughs> ผมงงอยู่ โอเคคราวนี้พัดลมแรงแล้วแล้วไงต่อ เราเคลียร์อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เหมือนเราจะต้องต่ออะไรเข้าไป นะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ปริศนามันค่อนข้างที่จะงงอ่ะผมลองถามดูแล้วกัน เทิร์น เนี่ยแล้วเขาก็ต้องเป็น guideline นะครับแล้วเขาจะโหลดขึ้นมาว่าให้ทำอะไร จะเป็นแบบใบ้ให้เรารู้อ่ะประมาณนั้น ดันขึ้นไปปรับมา6เหรอ ก็ทำไปแล้วนี่ อ๋อปรับมาที่6วัตต์นะ โอเคแล้วเขาก็ปิดไป ทีนี้เราก็เหมือนจะต้องมาใส่อะไรข้างบนนะ อ๋อใส่เกมเข้าไปนะครับอย่างนี้ โอเค The Atari อาจจะเป็นเครื่องเกมสมัยก่อนนะแล้วก็เปิดทีวี เปิดทีวีเลยใช่ไหม แล้วไง อ๋อเปิดทีวีโอเค เหมือนเราต้องเล่นเกมในนี้นะ กด A เพื่อเริ่มมีมินิเกมในนี้ด้วยนะ <laughs> โอเค เอาเรียบร้อยละโอเคเดี๋ยว ต้องบังคับลูกศรตรงนี้อีกนะครับเหมือนเราจะต้องชนะเกมนี้ไปให้ได้ โอเค เหลืออีก3อันเหลืออีก3อันอย่าเพิ่งแพ้ โอเค สกอร์ strike 99เหมือนเราต้องกลับไปที่คอมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหมือนเราต้องดูโน้ตก่อน เนี่ยครับ Trice 99 มันอยู่ในโน้ตนี้นะ Trice เนี่ยก็ตามหมายเลขนะครับ 86532 คิดว่าน่าจะเป็นรหัสนี้นะ Trice จากเครื่องเกมเมื่อกี้ แล้วก็กดอันนี้มา เราเข้ารหัสได้นะครับ ทีนี้เราก็เหมือนจะต้อง กดไปที่หมายเลขที่2นะ มันเป็นข้อความจากเหมือนจะเป็นพ่อแม่เราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นี่ครับเราได้เบอร์เหมือนพ่อแม่ เราหรือพ่อแม่เขาก็เราก็ไม่รู้นะ ทีนี้เราก็ เอาไปโทรนะรู้สึก071666 071ตอง6โอเค โอเค
Hannah Grimm speaking.
ฮันน่ากริมพูด แม่ทุกอย่างโอเคเปล่า โอ้ ปีเตอร์ ทุกอย่างโอเคเลย ก็ประมาณนั้นนะฮะ ได้คุยกับเบ็ตตี้บ้างไหมอะ ฉัน อ๋อประมาณว่าเหมือนเบ็ตตี้เนี่ยไป electronic store นะก็คือเครื่องขายไฟฟ้าป่ะ โอเคขอบคุณมากครับแม่เดี๋ยวผมจะออกไปตามหาอีก
Peter, wait.
เดี๋ยวปี เตอร์
There's something me and Dad have been meaning to tell you. You see that storm 33 years ago?
คุณเห็นไหม storm ไม่มีพายุมา3 ปีแล้วเหรอหรือไง แม่ฮัลโหลแม่ อ๋อเอาสายหลุดไปแล้วนะครับ ชักไม่ได้การนะครับเหมือนเราจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วมั้ง โอเค เหมือนเราออกจากที่นี่ได้ โอเคครับ
City looks straight out of some nightmare.
โอ้ยเมืองที่นี่แม่งมืดมากเลย เบ็ตตี้ฉันต้องหาเบ็ตตี้ให้ได้ ไปที่ electronic store ฉันต้องการ อะไรสักอย่างนะเราต้องไปที่นั่นโอเคผมตัดจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่นกันต่อใน part นี้นะ สวัสดีครับ